สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมถุน นิวจาก Queen of Cups เป็น News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ มาสายต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วมีปัญหาเรื่องอินเทอร์เน็ตนะคะ อ่ะ ก็วันเดือนปีเกิดของเราเป็นแบบของไทย เช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยค่ะ เราดูช่วงแรกจะเป็นสถานการณ์ทั่วไป แล้วก็ช่วงที่สองจะเป็นเรื่องความรักนะคะ แต่ต้องบอกไว้ก่อนว่าการดูดวงของเราเป็นการดูดวงทั่วไปนะ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัว ดังนั้นขอให้เข้าใจตรงกันว่าไม่สามารถเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูว่าเป็นแนวทางนะคะ เอาล่ะ มาขอดูไฮไลท์ในเดือนนี้บ้างว่ามีอะไรน่าสนใจ ไพ่ใบแรกคุณได้ไพ่นกจดไพ่นกนะคะ ไพ่จดหมาย ใบที่สองเป็นเรื่อง เอ่อ ไพ่ภูเขาน้ำแข็ง และก็ไพ่ทางศาสนา สิ่งที่เราเห็นชัดๆ เดือนนี้น่าจะได้ซองอะไรบางอย่าง ซองทำบุญ ซองผ้าป่า ซองอะไรอย่างเงี้ยนะ ชัดเจนหนึ่งหนึ่งเลย แล้วก็คุณจะได้รับแจ้งข่าวสารอะไรบางอย่าง ซึ่งจะต้องมีการใช้จ่ายหรือว่ามีการ เอ่อ โอเค มีการใส่ซอง มีการโดเนท มีการบริจาค แล้วก็มีการเชิญไปงาน อะไรที่มันเกี่ยวข้องกับศาสนา หรือมีการชวนไปเพื่อให้คุณไปแก้ไขปัญหามา มีคนมาขอคำปรึกษา หรือได้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องความไม่สบายใจของใครบางคนนะคะ ในเหตุการณ์นี้เกี่ยวกับเราไหม มันก็จะมีบางส่วนที่ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรือว่าจะต้องแก้ไขปัญหาหรือพึ่งศาสนาอะไรบางอย่าง ไม่ใช่ทุกเรื่องนะ แค่อย่างใดอย่างหนึ่ง อืม แล้วก็บางครั้ง คุณอาจจะได้ข่าวข่าวข้อมูลข่าวสารของใครบางคนที่ชวนไปงานแต่งงานเชิญไปงานอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันมีพิธีรีตองแต่ว่าเราไม่สามารถไปได้ หรือแม้กระทั่งว่าคนรักของคุณติดต่อมาก็ติดติดขัดขัดมีปัญหาในเรื่องการมาพบเจอนะคะ แต่ไม่ใช่ทุกอย่างจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ อาจจะแค่อย่างใดอย่างหนึ่งเป็นไฮไลท์เฉยๆมาดูสถานการณ์ทั่วไปกันค่ะ ค่ะได้มาสิบใบแล้ว ขออนุญาตเลือกไพ่ให้นะคะ กำลังเห่อไพ่เซตนี้ <laughs> อ่ะต้องปิดแสงหน่อยเพราะว่าแสงเข้าแล้วไพ่มันไม่ค่อยชัด ไพ่ใบแรกของคุณเป็นไพ่สามไม้เท้านะคะ ถัดมาว่าราชินีเหรียญนะคะ Queen of Pentacles ว้าว Ace of Wands เดือนนี้เราเห็นสัญลักษณ์ละอ่ะคุณพระช่วย Death มา แต่ว่า Death อยู่ข้างๆ ไม่ต้องตกใจนะคะ เป็นอยู่ในตำแหน่งที่สี่ โอเค ยังยังยัง work อยู่ อือฮึ ใครที่ตกงานหรือลาออกจากงานไปแล้ว หรือว่ากำลังจะลาออกจากงานบอกไว้ก่อนเลยนะว่าเดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะโดนตามตัวกลับมาทำงานหรือได้กลับไปทำงานบรรยากาศเดิมๆเก่าๆ หรือมีเพื่อนถ้าไม่ใช่บริษัทเดิมก็อาจจะมีเพื่อนฝูงบริษัทคนที่เรารู้จักอะค่ะ มาชวนไปทำงานด้วยกันมีโอกาสแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ มีอะไรอีก สิบไม้เท้า หนึ่งเหรียญ อือฮึ หกดาบและใบใบสุดท้ายไพ่ อัศวิน ไม้เท้า ไม่ตกขอบนะ เอาล่ะ มาดูกันค่ะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง สิ่งที่เราเห็นอันแรกเลยก็คือเรื่องสามไม้เท้าขึ้นคู่กันได้รับการสนับสนุนจากนายซับคับนั่นหมายความว่า เดือนที่แล้วคุณอาจจะทำอะไรด้วยความสบายอกสบายใจ เดือนนี้จะมีการได้พบปะผู้คนได้ทำงานเป็นทีมเวิร์กกันมากขึ้น มีการติดต่อสื่อสารจากคนนู้นคนนี้คนนั้นนะคะ โดยเฉพาะเป็นเรื่องเงิน ดูไพ่ที่ล้อมก่อน เป็นเรื่องงาน เป็นเรื่องการกลับมาได้ทำงานเดิมๆ Queen of Pentacles นะคะ มาเรื่องเดิม เดือนนี้มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่เคยทำ ใครที่มีโปรเจกต์แล้วมันเคยได้งานมาแล้ว เคยทำเงินกับเรามาแล้วนะคะ อย่างเช่นว่า ออกบูธหรือว่าแผนการเดิมๆที่มันเคยทำเงินให้เราประสบความสำเร็จในชีวิต เดือนนี้มีโอกาสที่จะได้วนกลับมาทำอีกรอบนะคะ และอย่างที่บอกเมื่อกี้ใครที่ลาออกจากงานหรือตัดสินใจอยากจะออกไปยื่นใบลาออกแล้ว คุณจะได้รับหนึ่งคือการทัดทานจากคนในที่ทำงาน สองถ้าออกมาแล้วจะได้รับการพูดคุยจากคนที่เคยรู้จักหรืองานที่ทำงานเดิม คนที่เคยรู้จักเรามาก่อน งานที่เคยทำทาบทามให้กลับเข้าไปทำงานที่ใหม่ หรือไปเริ่มต้นงานใหม่นะคะ งานเดิมๆแต่โอกาสใหม่มีโอกาสเกิดขึ้นค่ะ ดีนะที่ไพ่สิบให้ไพ่เดทขึ้นตรงนี้ แต่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่เราเห็นเดือนนี้คุณอาจจะได้รับข่าวไม่ดีสำหรับใครบางคน เพื่อนที่ทำงานลาออกไปหรือว่ามีคนที่บ้านไม่สบายอะไรประมาณนี้นะคะ จะได้ข่าวประมาณนี้ ข่าวที่ทำให้เราไม่สบายอกสบายใจแต่ไม่ได้เกิดขึ้นกับเราซะทีเดียวนะ โอเค Queen of Pentacles ต้นเดือนเนี่ยมีเกณฑ์รับทรัพย์ตั้งแต่แรกเลย หรือไม่ก็มีผู้หญิงนะคะที่แต่งตัวดีๆ เจ้ๆหน่อย ทองเยอะๆหน่อย เครื่องประดับเยอะๆ อะไรประโคมประโคม เอาเงินมาให้ หรือชวนไปทำงานอะไรบางอย่าง เอาโปรเจกต์มาให้ทำงานกับคนคนนี้ ดีแน่นอน รับทรัพย์แน่ๆค่ะ ในนี้เราเห็นถึงการใช้มีเงินเข้าแต่ก็มีเงินออกเช่นกัน ทีนี้มีเห็นอะไรอีกบ้าง ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์หรือว่าเปิดร้านออนไลน์ธุรกิจออนไลน์บอกเลยว่าเดือนนี้ปังมากๆนะคะ แต่คุณจะต้องหยุดพฤติกรรมบางอย่างหรือว่าสินค้าบางอย่างที่เคยขายลูกค้าเดิมๆอะไรเงี้ยต้องตัดทิ้งออกไปแล้วเริ่มต้น เริ่มต้นบางอย่างไม่ใช่เริ่มต้นใหม่ซะทีเดียวแต่เป็นเริ่มต้นในสิ่งที่คุณเคยทำแล้วมันปังเอากลับมาทำอีกรอบหนึ่ง ช่วงประมาณกลางๆเดือนเป็นต้นไป หกถ้วยกับ Ace of Wands งานเดิมงานเก่าบอกแล้วนะคะ หรือได้เจอผู้คนเก่าๆ คนเดิมๆในชีวิตกลับมา กลับมาครั้งนี้ทำให้ชีวิตดูมีความสุข แล้วก็มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาค่ะ หรือแม้กระทั่งถ้าใครงอนกับคนรักอยู่ หรือว่าห่างไกลกัน ก็หลังจากที่มีปัญหาเรื่องการเดินทางการติดต่ออยากจะกลับมาเจอกันหลายๆครั้งเดือนนี้จะสมหวังนะคะ ล่าช้ากว่าที่คิดแต่ว่ามีโอกาสได้กลับมาเจอได้มาเจอกันตามที่นัดหมาย ไม่ตรงเวลาแต่มีโอกาสได้เจอค่ะ Ten of Wands ช่วงหลังกลางช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปนะคะ หลังวันที่ สิบห้า สิบหก บอกเลยว่างานหนักขึ้นเป็นเท่าตัว ปวดหลังปวดไหล่ด้วยเห็นจากที่แบกใช่ไหม หน้าตาก็ไม่ค่อยสบายอกสบายใจ แล้วก็เราเห็นถึงการบ้าหอบฟางเดือนนี้คุณจะมีการแต่งตัวไลฟ์สไตล์ที่แปลกไปจากปกติ <laughs> เยอะจะเป็นเรื่องช่วงที่เยอะมากขึ้น แล้วก็หอบข้าวหอบของมันก็เกิดอาการปวดหลังปวดไหล่นะคะ นอกจากนั้นก็ไปนั่งนั่งหลังขดหลังแข็งพิมพ์งานหรือแบกหามอะไรบางอย่างเนี่ยก้มๆเงยๆ หรือบางคนออกกำลังแล้วจนกล้ามเนื้อปวดไปหมดนะ ให้ระวังตรงนี้ แต่ คุณบอกว่ายังไง คุ้มจ้ะ เพราะยิ่งทำเหนื่อยแค่ไหนก็ตามฉันได้เงินนั่นนั่นเองนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้ก้อนง่ายเงินก้อนนะคะ จากที่คุณตกลงช่วงต้นเดือนกับช่วงประมาณสักวันที่ ยี่สิบ จังหวะชีวิตของคุณดีมาก มีเกณฑ์ได้รับเงินได้รับการตกเบิก หรือการทาบทามโปรเจกต์อะไรบางอย่าง ซึ่งจะนำมาซึ่งเงินทอง หรือบางคนซื้อของมีค่าเก็บให้กับตัวเองนะคะ ได้ของมีค่ามา ไพ่หก ไพ่หกไม้ทาหกหกดาบนะคะ เราเห็นถึง บางครั้งคุณก็เหนื่อย คุณก็รู้สึกอยากจะผ่อนผันตัวเองให้มันช้าๆลงกว่านี้อ้อถ้าไปหาหมอจะได้ยาได้เปลี่ยนยานะคะ ได้ยาก็ได้ยาเม็ดใหญ่ขึ้น หรือว่ากินยาเยอะเพิ่มขึ้น หรืออาจจะได้วิตามินมากินอะไรเงี้ยสำหรับคนที่ร่างกายอ่อนแอ แล้วก็ตอนนี้นะใจคุณอยากเดินทางมากๆอ่ะอยากไปไหนสักแห่งอยากโบยบินแล้ว งานเนี่ยอยากชะลอแล้ว มีโอกาสที่จะได้เดินทางช่วงประมาณปลายเดือนและต้นเดือนหน้านะทั้งอาจจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัวก็ตาม แต่จะมีโอกาสได้เดินทางไปแวบๆก็ยังดี ไปวันสองวันอะไรเงี้ยเพื่อผ่อนคลาย หรือถ้าเป็นไปเรื่องงานคุณก็จะใช้โอกาสนี้ไปพักผ่อนตัวเองด้วย ทำงานเสร็จก็เลยแวะนอนริมทะเลอะไรเงี้ย หรือบางคนไปนอนภูเขาหรือกลับบ้านแป๊บนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ ช่วงประมาณปลายเดือนถึงต้นเดือน อันนี้ก็จะเป็นทั่วไปของชาวราศีเมถุน มีอะไรอีกไหมเอ่ย ให้ระวังรักษาสุขภาพดีๆนะคะ บางคนตัดสินใจซื้อประกันเพิ่ม หรือบางคนไปบริจาคเลือดนะ เท่าที่เราเห็น เอ่อเราว่าไอ้บริจาคเลือดเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่เราคิดว่าน่าจะมีเกณฑ์การได้ไปงานได้ข่าวไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ของใครบางคนน่ะนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราซะทีเดียวแต่เราได้ข่าวอะไรบางอย่างทำให้เรารู้สึกไม่สบายอกสบายใจเกิดขึ้นแล้วก็เกิดอาการปลงบ้างเล็กน้อยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นฉันก็ยังทำมาหากินของฉันอยู่เช่นกันไม่ค่อยแคร์ร่างกายตัวเองสักเท่าไหร่ มาดูเรื่องความรักกันบ้างค่ะเราจะเริ่มความรักของคนโสดก่อนนะคะ เก้าเหรียญ Queen of Wands and then the last one นะคะ Eight of Swords โอเค คนที่ เดือนนี้ถามว่ามีใครเข้ามาปิ๊งปิ๊งไหมเราบอกว่ามีโอกาสที่จะมีคนที่คุณถูกอกถูกใจชอบสเปคใช่เลยเข้ามาแต่ มันก็เข้ามาอาจจะเป็นในเรื่องงานหรือช่วงการเดินทางไปไหนสักแห่งได้แลกเปลี่ยนอะไรที่มันดู serious ดูมีคอนเทนต์นะคะได้คุยได้พูด present ด้านดีๆต่อกันแต่ว่าการที่จะเข้าไปคุยกับเขาอะใช้เงินค่อนข้างเยอะไลฟ์สไตล์อีกแบบหนึ่ง เราชอบนะแต่ว่ายังไม่พร้อมสักเท่าไหร่ ดังนั้นสิ่งที่เราเห็นก็คือมันอาจจะจบด้วยการห่างเหินหรือรู้สึกแบบเฮ้ยเมื่อไหร่ฉันจะพร้อมกับความรักหรือว่าฉันต้องทำงานเยอะกว่านี้นะฉันถึงจะสามารถไปใช้ไลฟ์สไตล์หรือว่าคู่ควรกับคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีไลฟ์สไตล์ของเรานี่แหละที่แพงจนเกินไปแล้วเขาไม่กล้าเข้ามาเอื้อมนะคะเข้ามาคุยด้วยทำงานเสร็จเราก็อยากต่อสานสัมพันธ์นะแต่ว่า มันค่อนข้างยากแล้วเขานะคะจะทำให้จะรีมายเราเรียกว่าทำให้เราคิดถึงอะไรบางอย่าง ที่เราอยากเราชอบเขาแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้หรือคนที่เคยทำให้เราเจ็บเนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกแบบนั้นขึ้นมาหรือว่ามันมีความต้องห้ามหรืออะไรบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะให้ความรักครั้งนี้หรือความชื่นชอบมันแปลเปลี่ยนเป็นคนรักไปได้ชื่นชมชื่นชอบคุยแต่พอจะต้องมาเปลี่ยนสถานะมันมีบางอย่างติดขัดไม่ได้อยู่หรือแม้กระทั่งว่าตัวเองเนี่ยเอ่อ อาจจะไม่ใช่ตัวเองตัวเองโสดเนาะหรือว่าเขาอาจจะมีคู่อยู่แล้วแล้วเขาก็รักคู่ของเขามากรักแฟนของเขามากหรือว่าเขามี อะไรบางอย่างที่แบบเงื่อนไขทำให้คบกันต่อไม่ได้นะคะ Ace of Swords ได้มาพบได้มาเจอประทับใจและจากไปในเดือนนี้ว่าแต่ก็ยังดีกว่าไม่เจอใครเลยเนาะ อืม สิ่งทีนี้ถัดมาคนที่โสดแบบมีคนคุย คุณได้โอ้โหสามดาบ สี่ดาบนอนเป็นเจ้าหญิงถั่วเลยนะคะเนี่ย นอนแบบคือเรามันรีมายเราถึงเจ้าหญิงที่แบบนอนแล้วมีชั้นถั่วเข้ามาแล้วก็ฉันปวดหลังฉันคือเจ้าหญิงที่แท้ทรูอะไรอย่างเงี้ยนะใครเคยอ่านนิยายเรื่องนี้ก็จะดูอ่ะ เป็นยังไงบ้าง เราเห็นถึงความเงียบงันและการทะเลาะเบาะแว้ง ความไม่ลงตัวไม่ลงรอยในความสัมพันธ์ อาจจะมีการห่างเหิน บล็อก หรือไลน์ไม่ตอบ คุยไม่ตอบกัน อะไรเงี้ยนะคะ หรือว่ามีอะไรบางอย่างที่มันขาดหายไป บาง ช่วงต้นเดือนอาจจะมีเกณฑ์การทะเลาะหรือว่ามีอะไรที่ไม่เข้าใจกันบางอย่างนะคะ แล้วมันก็จะแบบยาวยาวยาวไปสักพักจนน่าจะประมาณวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบอะถึงจะได้มาเคลียร์ ถึงจะปลดล็อกแล้วมาคุยกันได้ บางทีปลดล็อกแล้วแต่ไม่คุย ทำเงียบใส่กัน หรือว่าอยากจะนัดมาเจอกันก็มีปัญหานะคะ จะได้เจอกันหรือว่าได้พบหน้ากันได้คุยกันอีกครั้งหนึ่งประมาณวันที่ สิบเจ็ด สิบแปด เป็นต้นไปจะค่อยๆดีขึ้นยังถือว่าแฮปปี้ไหมก็ก็เรียกว่าต้องมาเคลียร์ค่ะ ดูสภาพแล้วก็ไม่เท่าไหร่ แต่ว่า เหมือนทั้งสองฝ่ายอาจจะอารมณ์เย็นลงนะ ยังไม่ได้หายไปไหนค่ะ นอกจากคุณบอกว่าอ่ะไม่พอไม่เอาละพอพอคุณไม่คุยกับเขาอะไรประมาณนี้ แต่ว่าอาจจะหายไปสักครึ่งเดือนนะคะ ยี่สิบ สัก สิบห้า วัน ยี่สิบ วัน ทะเลาะกันแล้วไม่คุยหน้ากัน หรือว่าตั้งใจจะมาหาแต่มีอุปสรรคหนักหนาสาหัสเหลือเกิน แล้วเดี๋ยวไปปลายเดือนจะค่อยๆดีขึ้น ขอดูคนมีคู่ก่อนนะ ส่วนคนอกหักรักคุดมันมีอะไรต้องคุยกันเยอะไปดูตอนท้าย คนมีคู่ คนมีคู่นะคะ คุณได้ไพ่สิบดาบ นี่เกิดอะไรขึ้นกับชาวราศีเมถุน อือหือ เก้าดาบ King of Pentacles ใครที่ทะเลาะกันอยู่ ง้อด้วยทรัพย์สมบัติเดี๋ยวนี้ จงไปซื้อของมาง้อแฟนนะบัตรเดี๋ยวนี้นะคะ หรือใครที่มีแฟนเป็นราศีเมถุนแล้วงอนอยู่ จงซื้อของแพงๆ มาสักการะแล้วจะหายโกรธ <laughs> ก็เดือนนี้นะคะ ให้ระวังสุขภาพของตัวเองและสุขภาพของคู่ครอง หรือการทะเลาะเบาะแว้งที่ทำให้ต้องนอนน้ำตาตก มีเรื่องบางเรื่องที่คุยกันแล้วเคลียร์กันไม่เข้าใจ สิบดาบประคองความสัมพันธ์ ยิ่งพูดยิ่งเจ็บ ยิ่งอยู่ด้วยยิ่งทำ ยิ่งคุยยิ่งแบบรู้สึกกังวลในความสัมพันธ์นะคะ ดังนั้นอันนี้เรารู้แล้ว เราอย่าพยายามไปจี้ปมจี้ใจ แล้วก็พยายามรู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง บอกก่อนนะว่าไม่ได้เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับทุกคน ใครมันอยู่ที่พื้นดวงด้วย พื้นดวงบางคนอาจจะแค่แบบ หงุดหงิดไม่สบายอะไรเงี้ย ทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย หรือแค่น้ำมูกไหลไม่สบายคุยไม่ได้อะไรประมาณนี้ แต่สำหรับบางคนนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าคนรักของคุณอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อ จะต้องพาไปหาหมอ นะคะ ในช่วงต้นเดือนสถานการณ์จังหวะไม่ค่อยดี หรือมีการใช้คำพูดที่กระทบกระทั่งจิตกระทบจิตใจจนต้องนอนร้องไห้ นะคะ จะเลิกก็เลิกไม่ได้ดูสิ คุณดูพันธนาการเอาไว้ยังรักเขาอยู่นะคะ อะไรหลายสิ่งหลายอย่าง อืม นอนเศร้าอกเศร้าใจไม่สบายใจหลายหลายกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแต่ว่าปลายปลายเดือนจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีถ้าจะเคลียร์จะง้อจะคุยอะไรช่วงสักประมาณเช่นกันกับเมื่อกี้นะคะสักวันที่ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ จนถึงสิ้นเดือนจะเป็นจังหวะที่คุณจะเคลียร์อะไรมันจะทำได้ง่ายจะเข้าใจได้ง่ายหรือว่าถ้าแฟนหายป่วยก็จะมีโอกาสได้กลับมาเจอกันนะคะขออธิบายเพิ่มหน่อยสิอืม นะมีการเกณฑ์ช่วงระหว่างนี้จะมีเกณฑ์การง้องอนเกิดขึ้นเพราะว่ามันมีใครบางคนที่ทำงานหรือว่าเดินทางไปไหนมาไหนไม่รู้แล้วแบบไม่ได้มีเวลาให้กันนะคะแล้วมันก็เลยคือมันไม่ได้เจอกันนานๆอะไรเงี้ยมันก็จะมีการทะเลาะหรือว่าเวลาคุยกันไม่ได้คุยต่อหน้าเป็นการคุยส่งเมสเสจไปก็งอนก็ทะเลาะกันเกิดขึ้นมีการง้องอนกันเกิดขึ้นแหละดังนั้นช่วงนี้ระวังนะคะระวังปากตัวเองระวังหลายคนคิดว่าฉันจะเลิกดีไหมเลิกดีไหมอะไรเงี้ยหรือพอตัดสินใจแล้วก็กลายเป็นว่าทั้งสองฝ่ายต่างนิ่งต่างเงียบ เงียบดีที่สุดบางทีหรือว่าถ้าเกิดว่าเดินทางออกต่างจังหวัดห่างๆกันอะไรเงี้ย มันก็จะลดการกระทบกระทบกระทั่งกันเกิดขึ้นอาจจะมึนตึงกันไปสักพักแต่เดี๋ยวจะกลับมาคุยกันได้ค่ะบางคนอาจจะถึงขั้นอยากจะเลิกราแต่มันก็มีอะไรบางอย่างที่ผูกมัดเลิกไม่ได้นะคะ แล้วก็ The Strength เอ่อไพ่บอกว่าเดี๋ยวสักพักจะต้องมีการคุยกันจะต้องมีการแบบมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมนะต้องฝ่ายเราเห็นว่าน่าจะเป็นฝ่ายชายมากกว่าไม่ว่าจะราศีอะไรก็ตามจะยอม จะยอมคนในความสัมพันธ์คือมันมีเมถุนกับอีกราศีหนึ่งใช่ไหมอ่ะ คนในสองคนนี้ใครที่เป็นราศี ที่เป็นผู้หญิงอ่ะ ฝ่ายผู้ชายน่าจะยินยอมแล้วก็ฟังเขามากกว่านะคะเพื่อถูกไหมไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดแต่เพื่อรักษาความสัมพันธ์แล้วก็ดูแลสุขภาพคนรักของคุณดีๆนะคะ ช่วงนี้ดูแลกันให้ดีที่สุดถ้าไม่ไม่ได้ทะเลาะก็อาจจะมีใครบางคนป่วยมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าไม่ป่วยก็ถือว่าดีแล้วนะ อ่ะมาดูคนที่เลิกรากันไปจะได้มีโอกาสกลับมาคุยกลับมารื้อฟื้นความสัมพันธ์ไหมคะ ราชินีพระจันทร์ เจ็ดความรักที่มันยังคงอยู่ เท่านั้นไม่ไปไหนมาไหนและตัดทิ้งนะคะ <laughs> เป็นราชินีดาบที่โหดมาก Queen of Swords คุณจะเห็นว่าตัดหัวทิ้งแม่งเลยเลยประมาณนี้อ่ะสิ่งที่เราเห็นก็เลยบอกว่า มีโอกาสจะกลับคืนไหมมีโอกาสที่ ต่างฝ่ายต่างคิดถึงกันต่างฝ่ายอาจจะได้มาเจอกันในงานสำคัญหรือเรื่องอะไรบางอย่างต้องมาปรึกษาหารือหรือว่ามีการมาเคลียร์อะไรบางอย่างที่มันเป็นผลประโยชน์อย่างเช่นมาเอาของเอ่อหรือว่ามาถาม password หรืออะไรบางอย่างที่มันมีผลประโยชน์นะจะมีโอกาสได้กลับมาคุยกันค่ะแล้วพอมาคุยกันมันก็ยังคงรู้สึกแบบ วูบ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 ในใจอยู่บ้างอ่ะก็มีไฟช็อตอยู่บ้างมีโอกาสได้เจอหน้านะคะมีโอกาสได้เจอหน้าจากเท่าที่เห็นยกเว้นว่าต่างฝ่ายต่างพยายามหลบหน้าถ้าคุณปล่อยชีวิตไปเรื่อยๆก็มีโอกาสที่จะได้เจอแต่ถ้าคุณหลบหน้าก็แน่นอนหลบแล้วก็จะไปเห็นได้ยังไงเนาะ อ่ะหรือไม่ก็อาจจะไปเจอกันปะกันในงานบุญงานบวชอะไรบางอย่าง ความรู้สึกมันยังอยู่เหมือนเดิม แต่ว่า Queen of Swords ตัดไปแล้ว บอกเลยว่าเด็ดขาดมาก ไม่คือไม่ รักเหมือนเดิม รู้สึกเหมือนเดิม แต่ว่าไม่เอาแล้ว เลิกแล้ว ไม่คืนคำนะคะ ถามว่าเขามีคนใหม่หรือ อ่ะ ถามก่อน เขา ส่องเราไหม ก็ส่องบ้างไม่ส่องบ้างแล้วแต่อารมณ์นะคะ ช่วงไหนอารมณ์ดีเขาก็แวบๆเข้ามาดูผ่านๆตาอะไรเงี้ยมีบ้าง ไม่ได้ตั้งใจซะทีเดียว ก็เห็นความเป็นไปของเราบ้างเป็นบางครั้งนะคะ เขาอยากกลับมาหาเราไหม Six of Swords เรื่อยๆ ยังนะคะ ยังดูไปเรื่อยๆ คิดถึงนะ แต่ไม่ได้อยากกลับมาเป็นแฟน ยังคิดถึง แล้วก็กำลังพยายามเยียวยาตัวเองให้ความสัมพันธ์นี้มันเลิกรา หรือว่ามันหายไปจากความรู้สึก ค่อยๆห่างออกไป ยังไม่ได้ลืมซะทีเดียว แต่ก็ไม่ได้คิดจะกลับมาค่ะ ค่อยๆเฟดออกไป เขามีคนใหม่หรือยัง เขาก็ยังไม่ได้มีคนใหม่ซะทีเดียวในซับซ้อนนะคะ ก็ยังคงพยายามค้นหาแล้วก็ทำนู่นทำนี่ เขาก็มีข้อแม้ในชีวิตของเขาอยู่เช่นกัน ก็ยังไม่ได้มีคนอื่นแบบชัดเจน หรือถ้าเขามีจริงๆก็เขาเรียกว่าเป็นคนที่เคยคุยหรือหนึ่งเลยคือยังคิดถึงเรา สองเป็นคนที่เขาเคยคุยเคยพูด แต่ว่าก็ก็ยังไม่ตกปากรับคำว่าจะเป็นคนรักหรือว่าแบบชัดเจน คือเธอต้องเธอต้องมีฉัน ฉันต้องมีเธอในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เรารู้สึกว่าเขาโฟกัสอยู่ที่ตัวเอง แล้วก็กำลังเยียวยารักษาแผลใจนะคะ คิดถึงเราแหละ แต่ไม่ได้อยากจะกลับมาเป็นคนรักกับเราอีกครั้งหนึ่ง มาดูไพ่สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำกันค่ะ เดือนนี้ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ ชาวราศีเมถุน ก็ต้องดูแลประคองตัวเองนะคะ มันจะเป็นช่วงจังหวะชีวิต แล้วก็มันจะมีเรื่องของการกระทำเรื่องของพื้นดวงเกิดขึ้นด้วย ดังนั้นต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้แย่ทุกสำหรับทุกคนนะคะ อืม สิ่งที่ไพ่อยากจะแนะนำในเดือนนี้ just sing เครียดไหม หนึ่ง ไปร้องเพลง ไปร้องคาราโอเกะ หรือพูดออกมาดังๆ สอง เอ่อ ถึงเวลาที่คุณจะต้องทำบางทีบทบทบาทของเรา ไพ่บอกว่าก็แค่ทำไปตามหน้าที่ ไม่ต้องกังวลนะทั้งสิ้น ทำไปค่ะ อืม ทุกอย่างมันมีแบบแผนมันเป็นจังหวะของมันอยู่แล้ว อย่ากังวล อย่าเครียดมากนะ ไพ่ก็จะบอกอย่างนี้ได้ Speak with love ไม่ว่าจะคนรักแล้วก็การงานก็ตาม มันเป็นช่วงที่ค่อนข้างลำบากในตัวเองบอกก่อนเดือนนี้ค่อนข้างลำบาก แต่ว่าสิ่งที่คุณจะทำได้คือ ทำตามหน้าที่ของตัวเอง ทำให้คนชื่นชม ทำให้คนมีความสุข แล้วก็ speak with love พูดเพราะๆพูดด้วยความรัก อย่าด่า อย่าใช้อารมณ์ อย่าทำให้คนอื่นเจ็บปวดกับคำพูดของเรา การที่เราไม่สบายใจ และการที่เราทำให้คนอื่นเจ็บปวดด้วย เพื่อความสะใจมันไม่ได้เยียวยาค่ะ เราก็ยังเจ็บเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือคนอื่นเจ็บด้วย ดังนั้นถ้าเราพูดดีๆ เราก็จะรู้สึกเจ็บน้อยลง คนอื่นก็จะมีความสุข พอเราอยู่ใกล้คนมีความสุข เราก็จะค่อยๆมีความสุข มันก็จะเยียวยาได้นะคะ ดังนั้นพูดจาดีๆ พูดด้วยความรัก พูดเพราะๆ และสุดท้าย just laugh เนี่ยไพ่บอกว่าอย่าซีเรียสกับชีวิตมาก ปัญหาเข้ามาตอนนี้นอนร้องไห้ พอมันผ่านไปวันหนึ่งคุณจะหัวเราะกับมัน ดังนั้น ก็พยายามมองโลกในแง่ดี พยายามอย่าไปเครียดกับชีวิตมาก พูดพูดง่ายแต่ทำยาก แต่ว่าถ้าทำได้ก็จะดีค่ะ ปัญหา <laughs> หัวเราะ โอ้ไม่มีข้าวกิน โอ้หัวเราะ หัวเราะทั้งน้ำตา แต่ก็ยังดีกว่านอนร้องไห้ตลอดใช่ไหมล่ะ อืม ก็พยายามพูดเพราะๆ อันดับแรกเลย พูดเพราะทั้งกับพูดดีๆ ทั้งตัวเองและคนรอบข้างนะคะ แล้วสถานการณ์มันจะดีขึ้น ปัญหามันยังอยู่ แต่วิธีการจัดการมันจะสบายใจ มันจะง่ายมากขึ้น มันจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือ สถานการณ์มันจะไม่แย่จนเกินไป ขออีกใบหนึ่งแล้วกัน Clean up your mess มีอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่ได้ทำ อะไรที่อยากจะทำเดือนนี้นะคะ จัดการซะให้เรียบร้อย ก่อนที่เราจะไปเริ่มต้นใหม่ ก่อนที่เราจะไปทำสิ่งอื่น ไปจัดการ หรือคิดอะไรไม่ออก เก็บบ้าน กวาดบ้าน เอาให้เรียบร้อย น้ำท่วมมาใช่ไหม กวาดเก็บบ้านเรียบร้อย ช่วงนั้นมันจะทำให้หนึ่งคือดีแค่ไหนแล้วที่มีบ้าน ดีที่ไหนแล้วที่ยังมีของให้มาเก็บกวาดเรียบร้อย มันยังเป็นของของฉัน Speak with love ฉันรักในสิ่งสิ่งนี้ และฉันรักในตัวเองนะคะก็ มันใช้ออกกำลังกาย มันทำนู่นทำนี่ด้วย หรือแม้กระทั่งว่าความสัมพันธ์กับใครบางคนที่มันวุ่นวายเนี่ย ก็ค่อยๆสางนะ อย่าเพิ่งไปแบบ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป ค่อยๆทำให้ เดี๋ยวพอเก็บทุกอย่างเสร็จคุณจะเห็นรูปร่างในสิ่งที่คุณกำลังสร้างขึ้นมาทุกอย่างด้วยความด้วยความตั้งใจ ก็จะเป็นประมาณนี้ในเดือนนี้นะจ๊ะ เอาล่ะ เจอกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีค่ะ